สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ วันนี้ครับก็จะมา รีวิวนะครับ เคยใช้ไปแล้วครับข้าวกล้อง ข้าวขาวนะครับ แต่ว่า มาเมื่อนี้ครับ เป็นข้าว หอมมิ่งขวัญครับพี่น้องครับ ที่เก็บเกี่ยวฤดูกาลเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็สีแบบขัดขาวเนาะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้หุงแบบข้าวกล้องให้เบิ่งอันนี้เป็นสีแบบขัดขาวเด้อพี่น้องครับ สีแบบขัดขาวนะครับที่ตักให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็น ลักษณะจังใดครับ สีแบบขัดขาวครับพี่น้อง นี่คือลักษณะข้าวนะครับ พี่น้องครับ เม็ด บ่ เหนียวติดกันเด้อครับ มีกลิ่นหอมครับ มีความนุ่มนะครับ ไม่แฉะนะครับพี่น้องเขาเป็นเขาที่บ่แฉะครับ ครับเบิ่งลักษณะเมล็ดครับพี่น้อง มีกลิ่นหอมนะครับ รับประทาน อร่อยเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็สำหรับ หอมมิ่งขวัญครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลักษณะเขาก็สิเป็นประมาณนี้ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปไว้ ถ้าใส่อยู่ใส่กินนะครับ นี่คือข้าว จ้าวหอมมิ่งขวัญนะครับพี่น้อง เป็นข้าวนาปรังครับ อายุเก็บเกี่ยว110วันครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็มีอยู่ครับสำหรับแบ่งปันเนาะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์แล้วก็ เป็นข้าวสารนะพี่น้องถึงข้าวสารถึงข้าวกล้องมีครับปีนี้ครับเฮ็ดเต็มรูปแบบเลย ให้พี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนใจเกษตรกรท่านใดนะครับ อยากได้ไปทดลองปลูก ทดลองทำกินนะครับ หรือจะเอาไว้ขายก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ความสะดวกนะครับได้ทั้งหมดครับกินขายได้หมดครับ กับข้าวจ้าวหอมมิ่งขวัญครับ เม็ดเงาขนาดพี่น้องครับ มีกลิ่นหอมนะครับ หอม เดี๋ยวดีบี้ให้เบิ่งไว้พี่น้องว่านี่เป็นแบบลักษณะแบบใดเนาะ นะครับนี่ หอมครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
น้ำจิ้มแซ่บเลยเหรอ